สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน ก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันเช่นเคยว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง ท่านใดท่านหนึ่ง ก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ และถ้าฟังแล้วดูแล้วชอบดูแล้วใช่ดูแล้วถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไป ชาวราศีมีน ช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องสับสนอลหม่านเกี่ยวกับผู้คนรอบๆตัวรอบๆข้างท่าน อันเนื่องมาจากตัวท่านเองเกิดมุมมองแบบกลับข้าง คือบวกเป็นลบ ลบเป็นบวก เลยค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจหรือไม่วางใจใครที่จะเข้ามาคบหาสมาคมกับตัวท่าน หรือคนที่จะเข้ามาติดต่อพูดคุยจะเกี่ยวกับเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เหมือนกับท่านเกิดความหวาดระแวง หรือหลอนๆยังไงไม่รู้ ซึ่งตัวท่านเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเกิดจากอะไร ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นโรคจิตนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกแปลกๆที่เกิดเป็นพักๆกับคนที่เข้ามาหาเท่านั้นเอง ในด้านการงาน ท่านที่ทำงานประจำ โดยเฉพาะสายงานที่เกี่ยวกับการเงินการบัญชี อาจจะมีอะไรยุ่งๆในช่วงนี้ แบบว่าตัวเลขไม่ balance ไม่ลงตัว เครดิตเดบิตมันแปลกๆเพี้ยนๆยังไงไม่รู้ ซึ่งส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากทีมงานของท่านที่ขาดความระมัดระวังก็เป็นได้ ส่วนเจ้าของกิจการงานอิสระช่วงเดือนนี้การรับออเดอร์ การส่งสินค้า การทำสัญญาใดๆ ควรตรวจเช็คให้ดี อย่าเพิ่งตกปากรับคำหรือเซ็นรับงานในทันทีทันใด ท่านอาจจะมีบางรายการที่ยังไม่เคลียร์ ยังไม่ชัดเจนก็เป็นได้ ในด้านการเงินท่านที่มีรายได้ประจำก็ยังคงใช้จ่ายคล่องมืออยู่ ส่วนท่านที่หารายได้พิเศษจากช่องทางอื่นๆก็ระมัดระวังจะโดนหลอกโดนโกงหรือเกิดเป็นทุกขลาภก็ได้ ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระการเงินก็หมุนเวียนเข้าออกเป็นปกติ แต่ก็อาจจะมีบ้างที่ลูกค้าบางคนจ่ายช้าหรือผ่อนจ่าย หรือไม่งั้นก็อาจจะตีตั๋วตีเช็คยาวๆไปเลยก็เป็นได้ ในด้านความรักท่านที่มีคู่รักคู่ครอง การงานของทั้งคู่อาจจะยุ่งหน่อยหรืองานเยอะจึงไม่ค่อยจะมีเวลาพูดคุยกันสักเท่าไหร่ ปัญหาอื่นๆก็ไม่มีอะไร ยกเว้นบางคู่ที่คู่ครองคนรักของท่านอาจจะมีความดื้ออยู่บ้าง แบบพูดไม่ฟัง หรือพูดแล้วก็โต้แย้งต่อปากต่อคำกันซะทุกเรื่องก็มี ส่วนคนโสดก็มีการเดินทางหรือไปในงานรื่นเริงสังสรรค์ต่างๆ ก็อาจจะไปเจอกับคนที่ให้ความสนใจท่านแบบออกหน้าออกตา หรือแบบออกตัวกันเห็นๆเลยก็ได้ ในด้านสุขภาพ ท่านที่รู้ตัวว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดี หรือภูมิต้านทานน้อย จะกินจะเที่ยวก็ต้องดูแลตัวเองด้วยว่ามีลิมิตมากน้อยแค่ไหน ส่วนท่านที่สูงวัยอาจจะมีโรคแทรกซ้อนเข้ามาในร่างกายท่าน เช่นบางท่านมีโรคประจำตัวอย่างไขมัน ความดัน เบาหวาน ก็พึงระมัดระวัง มันจะมีอะไรแปลกๆใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงที่อากาศเปลี่ยน ก็อย่าประมาท เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็จะหายาก คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอาทิตย์ ต้องบอกว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าโชว์พาวให้มาก ดังที่เขาพูดว่าทำอะไรอย่าให้เด่นจะเป็นภัย เพราะไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน คนอื่นเขาจะอิจฉามันไส้เอานะครับ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันจันทร์ ท่านอาจจะมีโชคลาภจรเข้ามาในช่วงเดือนนี้ อาจจะมีโชคจากเลขที่บ้าน เลขทะเบียนรถ เลขห้องหอพัก ก็เป็นได้ ส่วนจะได้มากได้น้อย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าของท่านด้วยนะครับ ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันอังคาร การเงินก็ถือว่าช่วงนี้มีสภาพคล่องดี ไม่ว่าจะเป็นการขอสินเชื่อต่างๆ เครดิตจะดี มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน ชาวลัคนาราศีมีน หรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพุธ การงานก็ต้องใส่ใจเป็นพิเศษในเรื่องตัวเลขตัวหนังสือ ตรวจเช็คตรวจทานให้ดี อาจจะมีข้อผิดพลาดได้ ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่เกิดวันพฤหัสบดีท่านที่เป็นเจ้าหนี้ก็จะได้รับชำระหนี้ส่วนท่านที่เป็นลูกหนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ยกเว้นบางท่านที่เหนียวหนี้นะครับ ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่เกิดวันศุกร์ก็ระวังสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีดังที่กล่าวไว้ในหัวข้อด้านสุขภาพ ชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนที่เกิดวันเสาร์การที่ท่านจะให้ความช่วยเหลือใครก็ต้องดูก่อนว่าช่วยแล้วปัญหาจะไม่วกกลับมาหาท่านหรือที่เรียกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดความใจดีมีเมตตาไม่ได้ใช้ได้กับทุกคนนะครับ